ธรรมบทภาคที่สามแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องเปรตมีศีรษะอันค้อนหกสิบทำลายแล้ว นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสาม เริ่มตั้งแต่ตถะยาวะเทวาติเป็นต้นไป สโทอันว่าสว่า ยาวะเทวะ อิติดังนี้ตถาคาถายังในพระคาถานั้น นิปาโตเป็นนิบาตโหติย่อมลง อวะทิปริเฉทนเถ ในอรรถคือความกำหนดซึ่งแดน ชานนภาโวอันว่าความเป็นคืออันรู้อิติชื่อว่ายะตัง ตรงนี้นะครับในบางตำราก็จะขึ้นเป็นอโถอันว่าอันว่าชานนภาโวอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่ายะตังอิติดังนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเห็นบางตำราแปลไว้อย่างนี้ ปุคโลอันว่าบุคคลชานาติย่อมรู้สิปังซึ่งศิลปะยังปีแม้ใด ปุคโลอันว่าบุคคล ทิโตตั้งอยู่แล้ว ยัมหีอิสริเย วา ในความเป็นใหญ่ใดหรือ ยายะยสสัมปติยา วา หรือว่าในความถึงพร้อมด้วยยศใด ตรงนี้อาสราเกินมาตัวหนึ่งนะครับชเนนะอัญชนยายติย่อมรู้ ยายติคือว่า ปากโตปัญญาโตโหติก็คือไข ยายติตัวนี้นะครับมหาโหติตัวนี้นะครับเป็นการไขกิริยาคุมภาคมหากิริยาคุมภาคนะครับ ปากโต เป็นผู้ปรากฏแล้วปากโตคือว่าปัญญาโตปัญญาโตเป็นผู้อัญชนรู้ทั่วแล้วตรงนี้ก็จะไขปากโตมหาปัญญาโตนะครับ โหติย่อมเป็น เอตัง ยะตังอิติวจนังอันว่าคำว่ายะตังดังนี้นั่น นามังเป็นชื่อ ตัสสา สิปาอิสริยะยสาสัมปติยา ของศิลปะและความเป็นใหญ่และความถึงพร้อมด้วยยศนั้น โหติย่อมเป็น หีจริงอยู่ สิปังวาอันว่าศิลปะหรือ อิสริยาธิภาโว วาหรือว่าอันว่าความเป็นมีความเป็นใหญ่เป็นต้น ชายติย่อมเกิดภาลสาอนัตถายะเอวะเพื่อความฉิบหายไม่ใช่ประโยชน์แก่คนพาลนั่นเทียว ชายติคือว่า ตังละกโรติตัวนี้ก็ไขกริยาคุมภาคมหากริยาคุมภาคนะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่อยู่หน้ากริยาคุมภาคมันก็จะรวบไปด้วยนะครับ โสภาโล อันว่าคนพาลนั้นนิสายะอาศัยแล้ว ตังสิปาอิสริยาธิภาวัง ซึ่งศิลปะและความเป็นมีความเป็นใหญ่เป็นต้นกโรติย่อมกระทำอัตโนอนัตถังเอวะซึ่งความฉิบหายไม่ใช่ประโยชน์แก่ตนนั่นเทียวอโถอันว่าอาจว่า วิเนเสติย่อมให้ฉิบหายอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าหันติอิติดังนี้อโถอันว่าอาจว่า กุศลโกฏฐานัง ซึ่งส่วนแห่งกุศลอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าสุกังสังอิติดังนี้อโถอันว่าอธิบายว่า หิก็สิปังวาอันว่าศิลปะหรืออิสริยังวาหรือว่าอันว่าความเป็นใหญ่ อุปชมานังเมื่อเกิดขึ้นภารสะแก่คนพาล กุศลโกฏฐาสังคาเตนตังเอวะอุปัชชติ ชื่อว่าย่อมเกิดขึ้นข้าอยู่ซึ่งส่วนแห่งกุศลนั่นเทียว อิติดันนี้ปณิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ มุทังอิติเอตังวจนัง อันว่าคำว่ามุทัง ดังนี้นั่น นามังเป็นชื่อปัญญายะของปัญญาโหติย่อมเป็นอโถอันว่าอาจว่าวิทังสมานังกำจัดอยู่อิติดังนี้ปรัสแสงบทว่าวิปาตยังอิติดังนี้อโถอันว่าอธิบายว่า หิก็ตังยะตังอันว่าความเป็นคืออันรู้นั้น หะนันตังข้าอยู่สุกังสังซึ่งส่วนแห่งธรรมอันขาวตัสสะพระสาของคนผ่านนั้น มุทังยังศีสาปัญญาสังขาตัง อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าปัญญา วินิปาเตนตังให้ตกลงต่างอยู่ วินิปาเตนตังคือว่าวิทังเสนตังเอวะวิทังเสนตังเอวะกำจัดอยู่นั่นเทียว หานติชื่อว่าย่อมฆ่าอิติดังนี้ปฏิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สลงแห่งเทศนาพหูชนานว่าชนทั้งหลายมากปาปริงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล สติกุตาเปตวัตถุอันว่าเรื่องแห่งเปรตมีศีรษะอันขอนหกสิบทำลายแล้วนิติตังจบแล้ว